ใช่ใช่สบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบาย
สบายดี
ป้าลุง
โอ้ย
นี่ป้ากับน้องก็จะต้องได้นี่เนี่ย
ว่าตั้งแม่กินก็ อีก
โอ้ยมาเห็นยังมั้นี่น้องเตอร์กับน้องตามาเห็นยังลูก เฮ้ย
มาเรียนมุกดอกไม้
มาเห็นมุกหน่อไม้
มาเรียนดูเป็นมุกดอกไม้
สิมาเฮ็ดมุกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้
มา
ปรุงตำเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ จะสิเป็นตาแซ่บหรือบ่พี่น้องเอ้ย พากันไปหาหน่อไม้กับไอเตอร์เพิ่นก็แต่เช้าๆเนาะตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วเนาะเฮาก็มาอาบน้ำอาบในเรียบร้อยก็สิมามุกหน่อไม้เอาซิมเบิ่งก่อน ก็ตำยังบ่ได้ซิมเบิ่งซิมเบิ่งก่อน
ตัวตาผม
เป็นจังไดพอดีบ่
จะ
พอดีบ่
ตัวเยอะ
โอ้ยโดยกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสุบอนบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ ก่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วไอเตอร์กะคือสิแซ่บแฮง
จำว่าเป็นนี่ จำว่านี่
มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะสิ มามุกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พากันไปหาหน่อไม้แต่
พอพอพอ
เช้าๆพอได้รู้เอ้ยซิมได้ได้มันสิอันนั้นมันยังบ่ได้ยืงท้องนะไปขับไปน้ำมีพ่อถับไป
มันสิเจ็บท้อง
มุกหน่อไม้ก็เนาะปลูกข้างหม้อหนึ่งไว้อายทวนๆอยู่พี่น้องเอ้ย มุกกินข้าวเที่ยงเอาไว้เตอะ ได้บ่ได้หลายเตอะบ่บอกป้าดุ้งไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้สองคนกับไอ้เตอ
อะไรจ้ะ
ไอ้ตาอยู่กับไผแม่ไปหาหน่อไม้ลูก
ดูตาดีป่ะ
ยายพ่อบ่ได้ให้บ่
เราเจดูบัวหน่อย
นี่สิเป็น ผักขี้แงะผักอีตู้พี่น้อง
อันเนี้ยอีตู้
เลย
ปักกันแง่ปัก
ไปลูกไปเข้าไปในอ้ายบ่กิน เข้าไปในพวกมาห่อ นี่ ไปเข้าในถ่าเด้อ เบิ่งซีเบิ่งก่อนยังบ่ได้ซีแม่ตาว่าแซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยว
พอดีเด้
แซ่บอยู่
วันนี้
พอดีเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเนาะเพราะว่า ตาเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ อยากกินมุ้งหน่อไม้พี่น้องเอ้ยว่าอยากกินมุ้งหน่อไม้ก็แต่หลายมื้อเด้ แม่ว่าได้แม่สิไปหามุ้งหน่อไม้
อยากกินมุกดอกไม้
มามุกให้บ่ มันมา
ได้
ดอกไม้
ได้หนึ่งเลย
ลูกอ่ะ เลย เบิ่งมาห่อไหมห่อน้ำกัน
ไหน
ไปดู
ไป ไปดูไปดู
ห่อเป็นบ่เฮ้เบิ่ง
เอา
มาก็ได้
ก็เอานี่ใส่หนึ่งเดี๋ยวก็ใส่ผักกันนั่นนี่
ผักนั้นนี่ ผักนั้นนี่ได้มันหอม
ผักนี้
หิวข้าวได้เนาะเที่ยงในตอนนี้เลย
เลย เขาใส่ซองไว้วะ
ส่งไป
หนึ่ง
บางคนก็สิห่อสิใส่หนังหมู
สอง
หยังเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้ห่อใส่หยังเนาะใส่ผัก ตู้ผักขะแยงก็กินได้เนาะ ไม่ใส่หยังมากมาย เฮ็ดหยังลูกนะเฮ็ดเป็นบ่บ่เฮ็ดเป็นก็บ่เฮ็ดก็อย่าไม่สิเฮ็ดดอก
เนี่ย โอเคอ่ะ
โอ้หม้อหนึ่งพดโอ้อยู่น้ำจนชีบกเลย ไปตู้งามใช่ไหมน่ะ ยังอยู่ว่าน้ำนะลูกน้ำหม้อหนึ่งนะ
ยังอยู่
ไป ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว
มาอัน มุกดูเพื่อนใหญ่พี่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอยู่เพื่อนดุมพูนเฮากับบ่มี ครัวบ่ได้มีหยังก็ได้มา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มา
ร่มไหมลูกร่มนะอย่าดื้ออย่าดื้อ ถ้าเด้อจะหน่อยชุกจะหน่อยชุก หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้ว
หิวแล้วใจเย็นใจเย็น
กินกับตาตาเนี่ย
กินกับทอดไข่บ่
กินกับตาตาเนี่ย
มุกใส่ผักอีตูน้ำผักกระแยงน้ำผักกระแยงกับพอยเตอร์เพิ่นว่าให้ตำแค่นี้เด้อ หอมมันก็ลูก
โอ้ค่ะพี่
มุกจังแบ่งไปให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
สองอ่ะ
กินบ่เบิดเด้อนี่ ให้ลายเตอร์บอลมาใหม่นะเช้านี่
เวลาตึก
ได้บ่ได้ก็ซ้ำนี้ได้นี่ <laughs> สีมุกเลย บ่มุกได้แต่สีได้บ่
เอาก็แม่เดี๋ยวอันนั้นจะหนึ่งข้างล่างก็หนึ่งนี่คือสอง สาม สี่ สี่มุก
น้องใหม่ก็พอได้อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าฝนก็ตกเลย ก็ออกอยู่ได้ หอนยอดมันพอได้เมื่อเช้านี่ ก็ยอดมันใหญ่มันใหญ่
ไงคะ
หวยแถวหน้าเฮานี่แหละหวยใกล้ๆแหละพี่น้อง มุกเลยก็แบ่งไปให้ป้าเฮาน้ำมาเชื่อน้ำ อย่างนี้เราสิกินบ่อันนี้เอาผักขะแยงมาแต่เฮือนเราได้ <laughs> แบ่งให้ได้น้ำเลย
นี่
เอาไปตองไปลูกไป ไปตองคนน่ะ ยังอันหนึ่ง น้ำมันหนึ่งบกได้ไปจากไอ้เต๋อข้างมันหนึ่งขาดแต่เฮงพี่น้อง <laughs> น้ำสิบกได้ ยังไม่ได้แกงอยู่ ยังไม่หนึ่งอยู่ บัวมาสีก็ย่ามาสีอยู่พี่ดุมันฮ้อนแดดนะ ปรุงไว้ ไม่สี สีก็ย่าได้ไหมสี มันปาดอะมันแตกนั่น มันแตกนะลูก
เอาไหม
ปรุงไว้แล้ว
เป็นหนึ่งงานกัน
งามน้ำแตกนี่แม่ว่าอยู่มันเห็ดนี่ พอแล้วพอแล้ว ได้อยู่ดอกนี่พออยู่ มันสิมุกเลยนะ มันสิหัวมันสิมุกให้ กระเงะกระเบิดได้หน่อยนึง
ทำสีมุก
โอเค ทำสิมุกให้แล้ว
เฮ้ย ไก่สีบกเด้
กะสิบุก <laughs> เอาน้ำใส่อีกจังหน่อย น้ำหม้อหนึ่งจนสิบุกติ
มันไฟใหม่หมู
ไม่แล้ว
ต้มผึ่งแท้
ต้มถ่าวะ มีแต่หน่อไม้ไผ่ได้นี่ไม่ได้หาหน่อไม้ไผ่บ้านมัน ได้แต่หน่อไม้ไผ่ ห่อนเด้ น้องเชิญบลงมาเล่นเลยน้องเชิญ เอามุงไม้ขึ้นให้ดาวเด้อบัดมุงสุกเด้อบัดเฮากินแล้ว น้องเป็นไอน้องเศร้าหรอบ่
เป็นไอก็บ่ได้
เป็นหวัดเนี้ย โดย ไปถ่ายบ่ลูกพาน้อง ไป
ชมบ่ดิ
เอามาเกี่ยชงใช่ป้าลุงมาจ้ะไอ้ป้าลุงหนึ่งว่า <laughs> ไปลูก
เดี๋ยวไอพาไป
เออไอ้พาไปไปลูกไป สิแก้ชงให้ป้าลุงมึงกะป้าลุงโอ้ยขี้เดียดเด้ปะล่ะอย่าไป มาพี่ ไปลูกเอาน้องไปนี่เอ้ยน้องตาเพิ่น <laughs> แต่ก้าวบ่อยากอยู่ได้นำพอนะหายอยู่บ่อยากอยู่แม่บอกว่าแม่สิไปหาหน่อไม้มามกให้กินบัดอยู่ เพิ่นอยากเด้แม่เพิ่นอยาก โอ้ยฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้าครับเนาะ ฝนตกระบาดฮ้อนเอ้า ฝนสิตกอีกบ่ ฮ้อนเลยเด้อ ฮ้อน
ปะกินบักนาวคน
เบิ่งแน่น้ำหม้อหนึ่งเพราะว่าน้ำบกเลยจ้ะ
บอกแบบกันค่ะ
พักกันแยกกันหน่อยหนึงเบิดเลย นี่ไม่ได้ใส่ครับ
ใกล้เลย
ใส่สิบกเลย ตื้มเอา ตื้มเอาลูกเติมน้ำเอาไปเลย ดีบ่เฮ็ดสองมุก
เอาใจไหม เอ้ยลาดกา สองอัน เขาก็กินสองอันจ้ะให้หมูก็สองอันนะ
ให้หมูไปสองอัน ได้หมดอ่ะ กูละสองอันมันสิคู่กันบ่
คู่ ค่ะ ลูกเซอร์ ลูกเอ้ยลาดอันหนึ่งยีน่าจันอันหนึ่ง ป้าอันหนึ่ง
คู่กันบ่
ป้าอันหนึ่งกับลุงอันหนึ่ง
มุกเดียวโลดเนาะ
ป้าเถอะ
มุกใหญ่เลย
ใช่หลายแต่มุกว่าใหญ่นะเป็นของเขาเลย
สุดท้าย ห่อนได้พี่น้องไง
คนโตอ้วนอ้วน
เพื่อใดเพื่อย่อย
เรียบร้อย
โดย
เรียบร้อย
ไปไปลูกไปเรียบร้อยแม่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวนั้น
นี่ค่ะแล้วพี่
เออนี่เรียบร้อยคือกัน
ป้า
ไปน้ำมันหนึ่งสิบกแล้วจักหนึ่งไว้
ป้าล้างก้นให้น้องแน่
น้องเลย เนาะ หลายมุกเติบ
ขอบคุณนะคะ เจ๊นะคะ
เอาข้างไอ้เตอะบัดนี้ เบิ่งฮะโอ้ตัวน้ำมันหนึ่งหยุดสิบกบัดนี้ เอาฝาปิดไว้ดุฝาหม้อปิดไว้จักหน่อยพี่น้องเลยรอถ่ายจักหน่อย ยังกินบัดนี้ เนาะ
อืม
รอให้อีกจักหน่อยก่อนเนาะแล้วเขาก็จะออกมากินข้าวเที่ยงน้ำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเลย โดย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 ป้าใช่ปะเดี๋ยวรอถ่ายแป๊บนึงเนาะอีกจักพักนึงอายทวนๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มุกก็ไม่ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยตัดภาพเข้ามาอีกบัดนี้อยู่ในเฮือนเด้อเนาะ มากินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วเด้ เบิ่งไข่เบิ่ง
ทำไมครีมมาแล้ว
มาเอิ้นเรามากินเลย
สบายดี
โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยอายทวนๆอยู่เนาะ
โอ้ my god
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกัน แกะอีกสองมุกเนาะมาเด้อมาเด้อเอ้ยชิมมี่โทรเอ้ย
เอาเด้อ
ชิมมาเอาโอ้ยห่อนเลย โดยโดย
อองตอง
นี่พี่น้องเอ้ยมุกหน่อไม้มากินข้าวกัน
ใจเลย
ไป เอ้ยชิมมาเอามุกหน่อไม้อ่ะใช่ทงมาลูกเบิ่ง
เยอะใหญ่
ใส่ยางให้ก่อนเออโทรเอ้ยชิมมี่มาเอามุกหน่อไม้มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
ก่อนนะ
ผมมาเขา
นี่อ่ะปันกัน
เดี๋ยว
เลยมากินข้าวกันบ่ลูก มาได้ไหม มามาจ้ะ เต้ยจะเมื่อยยามบ่เด้อ เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อเนาะ มีแต่มุกหน่อไม้ อย่างเดียว เบิ่งปวดนี่กัน ลูกเจ้าลูก
ฝน
เสียบมันเป็นน้ำยากินข้าวบ่ โดย กินข้าวก่อนบ่ลูก ข้าวนะขนม
เหนือเพชรเนาะ
หมูเพชรแล้วอ่ะยันไม้ตาลเพชรไม่ใช่เพชรปานใด ทำบ่เขาลูก
เจ๊ ช่วย
ฮะ
จุ่มหน่อยจ๊ะ
กับมีว่าเพชรอยู่ แต่พิงหาหน่วยหกหน่วย
ห้าหน่วยหนึ่งสอง
กินได้ไหม
ไม่ เจ๊มาจุ่มหน่อยนะ
เออไม่จุบไปเลยจุบให้เยอะ ก็ไปดูกินข้าวก็
มาดูมากินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวกับเนาะ
เขามุกไม่
ข้าวเที่ยง ไม่จน นั่นน่ะดิ แวบมาอยู่มานี่ กินกัน
เรียบร้อย
ลุงหายไอ้ชิมไอ้ดินเอาเมื่อกี้มึงมา มันเริ่มเอิญบอกอยู่ มันเมื่อเขาเด็ดนะ
อ่ะขี่รถเมื่อน่ะขี่รถขี่
จะถีบใช้จะถีบเองคือไม่มี
อืม
รถถีบไปซิน
ถีบตัวบ่มีค่ะ
รถถีบไปซิน
โอ้ย
เอาเลี้ยวไปอยู่
อยู่สิฮะ ย่านบ่ลุงหาย
ลุงก็จะไปได้ที่
โอ้ย
ทีนี้เจอจะอมข้าวล้างมือแม่เขานะ
น้ำเย็นมากินได้
คือบ่ได้น้ำปลาบ่เดี๋ยว
หน่อยเนาะ
มาแล้วค่ะให้พ่อกินข้าวอิ่มก็จะมา
เดี๋ยว มาชิมว่าใส่พริกแบบ ยังมาบ่แซ่บ
อืมยังเป็นไงเนาะบ่ใช่
นะยังว่า
ข้าวคำหนึ่งคำหนึ่งพอ
ใส่ว่า
เป็นน้ำบ่เผ็ด
ตามหมากนี้ยังว่าบ่เผ็ด
อืม
คำหนึ่งพอ
มันเผ็ด มันตาเผ็ด พอเติมใส่ปลาแดกอีกมินกินปลาแดกอ่ะ ให้ก็ใส่พอดีแล้ว ยังมาใส่อยู่ นี่อยากชวนมาได้เพิ่นน่ะไปหาใหม่ บอกลุงมาไปอ่ะ
ไปให้กันขนาดนี้
หายกันค่ะ
หายยังไงตัวมานบ่
มามา
หาไม่มานบ่ไม่ มานบ่ตัวไปหาไม่
ให้มัน
หึ
แม่
เอ้าตัวไว้ใส่
ใคร อ่ะเนี่ยออกหลังกองนึงก็นางก็หาเห็นแล้วให้มันดูข้างล่างปูแล้วไม่โกบักยังไงดู
หึ มานบ่ตัว อืม
น้อย
หว
กินข้าวเลยจะไปแช่มัน
บ่เห็น กินข้าวแล้วอ่ะ
กินข้าวได้จะไปแช่มัน
มันไปเด็ดเนี่ย
ไปกันนะ
ไปเด็ดเนี่ย
ให้น้องไป มุงไม่ไปให้เราบ่
ก็เล่นเลย
ให้ตาเบิดเบิดลูก นอนอยู่ นอนจากเพิ่มเลยเบิดแล้ว จำหน่อยนึงนะลูกเนาะมันจะออกเพชรเนาะ เอ๊ะ มานอนมานั่งทำพี่กว่า อย่าได้ มาเลยแซ่บเหมือนอย่าไว้เลย เข้าไปชื่นเนาะนะฮะ
เอ้า อ๋อ
มันเริ่ม
น้ำมันแค่ปะ
มันก็ไข่มดแดงไงเนาะ
แค่ต่อยมดแดง
เขียนนะ เอามือมันเพิ่ม เอามือน้องเลย น้องอยู่คนเดียวมันสอบกับยัง เอามาให้น้องช่วยเลย เอาไปนะ ใส่เขาใน
บ่แม่นว่าเสียงรถตู้
เดี๋ยว ไปขายที่นอนจนเก้า แต่บ้านนี่จ้าไอ้เตยคลิปแต่บ้านนี่ก็ เห็นรถขายที่นอนพี่น้อยมานี่ก็เห็นรถขายที่นอนที่เก่า บ่เมื่อเลยจัง
บ่ได้เมื่อได้
มันอยู่ของเก่า
บ้านเพิ่นอยู่พุกตลาดพุก ตลาดเซนูพุก
เมื่อบ่อยตา จับเอายันเพชรก่อน
บ่เจ้า
ฮะว่าแต่อยาก แม่ไปหามาสู่กินกันยังว่าบ่แซ่บอยู่
จ้า
แซ่บบ่แม่ ว่าบ่แซ่บแม่บ่พาไปหาอีกเด้
แล้วแม่คือนอกใจ
ออกใจฮะ แซ่บบ่แซ่บ
ใช่ไหมเอ๊ะ ฮะ
แซ่บ
กินแม่ข้าว มันข้าวแบบนี้ จะกินมันแซ่บมุ่งไม่ก็มันแซ่บอย่างนี้ข้าวพี่น้องนะ
แซ่บมุกหรือไม่เนาะ
เดี๋ยวมึงวะทำไมอย่างนี้ข้าว
อืม มุกใส่เสื้อแซ่บ
ไม่ตาให้กินมุ่งไม่ บ่แซ่บก็แซ่บเองเพราะว่าเมนปลาแดกได้ใจใส่ปลาแดก
บ่พอดีนะ
เฮ็ด แซ่บแซ่บงามมันนี่แหละ มันบ่แก่หลายพี่น้องเอ้ย แซ่บ ไม่แม่นว่าอ๋อแซ่บดี กินน้ำก่อน แซ่บบ่อยเถอะ ป้าซะ กินอิ่มแล้วก็สิจบคลิปป้าพี่ป้าน้องแล้วบัดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมามุกเอาไม้กินข้าวเที่ยง ยังเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่าเนาะเพื่อให้กำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปอีก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อ
สบายดี
บายด
โดีย กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยง แซ่บมุกหน่อไม้มื้อนี้เนาะ ไปแล้วพบกันคลิปหน้าเด้
นี่น่ะ
อเนาะ